ARMSTRONG เป็นบริษัทที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับมากกว่า 150 ปีนะครับเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกเป็นผู้ผลิตนะครับระบบฝ้าเพดานอะคูสติกและระบบฝ้าเพดานสำเร็จรูปนะครับอันดับหนึ่งของโลกนะครับเราแบ่งเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกคือระบบฝ้าเพดานอะคูสติกก็เป็น T-bar นะครับที่เราคุ้นเคยกันในเรื่องของ T-bar ที่มี grid system นะครับ อันนั้นประกอบด้วย ฝ้าอะคูสติกที่เป็นใยแร่ธรรมชาตินะครับเป็น mineral fiber นะครับกับ soft fiber นะครับเป็น2ชนิดนั่นคือในกลุ่มของอะคูสติกแต่ฝ้าของ ARMSTRONG ทุกรุ่นจริงๆแล้วมีค่าความดูดซับเสียงคือการเป็นอะคูสติกคือดูดซับเสียงเกือบทุกตัวนะครับ แตกต่างขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นผิวการเจาะหรือ pattern ต่างๆนะครับ ส่วนกลุ่มที่2ที่เราเลือกก็คือเรื่องของฝ้าเพดานสำเร็จรูปซึ่งประกอบไปด้วย Metalworks ที่เป็นโลหะ Woodworks ที่เป็นไม้นะครับมี Infusion ที่เป็น Polycarbonate และอีกมากอย่างที่เรียนนะครับเอาคร่าวๆแล้วกันครับเป็น2กลุ่มนะครับ อาคารสูงใช้ของเราแน่นอนที่เห็นเป็น T-bar นะครับ อันนี้สนามบินคมนาคมรถไฟฟ้านะครับเราก็พยายาม เข้าไปทุกสเปคนะครับทุกโอกาสนะครับเราคิดว่า ช่องทางการขายที่ดีนอกจาก direct sale นะครับเราก็คงเน้นเรื่องของ dealer นะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลและต่างจังหวัด แล้วก็อีกตลาดหนึ่งที่เรียนไปแล้วก็คือ replacement market ก็คือตลาดการนำไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่า ARMSTRONG อยู่ในประเทศเรามา30 ปีแล้วนะครับ เรามีนวัตกรรมมากมาย ไม่มีใครพูดถึง30 ปีที่ผ่านมา ARMSTRONG วันนี้ reborn นะครับวันนี้ก็ขอเกิดใหม่